ก็มาดีครับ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  มาดิครับ ห้ามดูห้ามดูห้ามดู เคยกลัวปะล่ะครับ ยัง ยัง ตืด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  มามาเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว อะไร to move it move it อะไร to move it move it อะไร to move it move it อะไร to move it ตืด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 
では参りましょうか。さあどうです？
อ่ะทำร้ายผู้หญิงทำไมนายเป็นคนอย่างนี้ไม่เมื่ออันอาการเน็ตนายใจเย็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ ทำไมเน็ตมันหน่วงจังเว้ย ปาเตอร์เด็ดซึ กูก็รีบเองเนาะ ไม่ไม่ไม่อย่าทำร้ายกันอย่าทำร้ายผู้หญิงสิ เน็ต เอาคืนไปเอาคืนไป เอาคืนไปเอาคืนไปครับ ครับ แมงล่าง
私を待たせるな。
ใครมันทำไปทำเองวะเมื่อกี้
働き者が。
คิดว่าคุยเงี้ยวเหรอ คุยเงี้ยวเหรอคุยเงี้ยวเหรอ แปลงร่างดิแปลงร่างเลยดูแค่ก๊อตมาสู้โรเซ่
私。
คิดว่าเฟี้ยวเรา เดี๋ยวเพลงแม่งดังอย่างนี้เลย อ๋อทำร้าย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  มาดิครับ ฆ่าใครเนี่ย ฆ่าใครเนี่ย ฆ่าใครเนี่ย
あなたでは私に勝てませんよ。
ฆ่าใครเนี่ย
えい。
ฆ่าเขา
さあどうです？
อะไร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 หลบ แปะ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 ยิงไม่ดี
行きます。
เฮ้ย ไม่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 เฮ้ยนายเราเพื่อนกันนะ
あらまあ。
ทำร้ายเหรอเพื่อนนายทำร้ายเราเหรอ
倒れたふりするな、バカ。
ไอ้นี่ได้ที่เอาใหญ่เฮ้ย ได้ที่เอาใหญ่เหรอได้ที่เอาใหญ่เหรอได้ที่เอาใหญ่เหรอเอาไปเลย นี่จะหลบวะไม่โดนด้วย แหละ มาดีมาดีเนี่ยมาดีมันเขากด main ability เลยมากลัวปะล่ะ เออ
楽しませてくれるじゃない。
หายหมดมือหายหมดมือเฮ้ยแอบดูเหรอเฮ้ยเมื่อกี้แอบดูเหรอ รีบเหรอ รีบเหรอ มาดิมาดิมาดิกลัวปะล่ะดู สิวสิวน้องเบาๆบอกเลยไม่เข้าหรอกไม่ถึงครึ่งหลอด เฮ้ยสตัน เฮ้ยเฮ้ยไม่ตลกไม่ตลกสักนิด ไอ้นี่ ไม่ตลกสักนิด ทำอะไรกัน ห้ามดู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 เว้ยห้ามดูเว้ย อะไรกัน จะทางได้เหรอ ฮ่า เดี๋ยวทางได้เนอะ เอาคืนไป เอาคืนไป สักตัวก่อนไป ไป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 ชู้เว้ยเราไม่มีเกณฑ์หลบไม่ โหดไล่ หลบไม่ได้ โคตรแย่เลย ไม่นะไม่เอาเลเจนด์ ไม่ตายเว้ย ไม่ตายโว้ย ไม่ตายโว้ยไม่ตายยังไม่อยู่ ท่านแชมป้าผู้นี้ยังอยู่ ท่านแชมป้าผู้นี้ยังอยู่ เจ้าทำร้ายท่านแชมป้าโหดร้ายอ่ะ
こんなもんかよ。
มาทำร้ายท่านแชมป้าได้ลงคอ ชอบเหมือนคนที่ชั่วร้ายอะไรอย่างเงี้ย
ชอบคัดเขียวตอนเป็นรักตอนแบบจับปึ๊บ ต่อย
เว้ยมันไส้ ไล่มันไส้ทีมหลักมันเล่นมัน
ไม่คิดจะอ่อนได้ไง
ใครอ่อนให้
เอง
มั่วมั่วไม่เคยอ่อนให้ เล่นกับใครเอาจริงตลอดคนอย่างพี่ไม่มีคำว่าอ่อนเพราะพี่ออมมือไม่เป็น นี่ไงวะ เสียงดังข้างนอกเลย อียาวๆไปพี่น้องครับยาวๆไปพี่น้องพี่น้องยาวๆไป แหว
บราน
ฉลอดเปล่าฉลอดเปล่าอุ้ยคอ อุ้ยพี่หมีกโมพี่นะแชมป์ ล้มมวยอ่ะ ยี่ พี่ไม่อยากรังแกน้องอ่ะแต่พี่มีแค่เนี้ย ปิดลำโพงก่อน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมโฆษณาเพียงเดียวนะครับ มัน ปิ้ว เดี๋ยวในชาลอตอ่ะ เฮ้ยชาลอตอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยในชาลอตอ่ะ
ไม่ได้เอามา
โคตรแย่เลย อ้าวเน็ตตาย มันชา
お任せを。
ตาย
いい
เอาคืนไป นี่ จิ้ว โอ้เอาเฮ้ยนาย ทำไมนายทำอย่างเงี้ยเพื่อน โหดร้าย หนึ่งหนึ่งว่าเรา เฮ้ย เหี้ย เอา ปิ้ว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 วิ่งไปเลยหมัดจนหมัด เชี่ยช้า กดช้าไป เฮ้ยเฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเฮ้ยมันเป็นสีเหลืองนี่หว่าลืมดู ไม่เป็นไรเพื่อน
まだまだこんなもんじゃねえぞ。
อยู่เฉยๆไปซะ อยู่เฉยๆไปซะ เพื่อนไหนเรามีอะไรบอกเฮ้ยไอ้ไม่ต้านสถานะ มันไปต้านดีบัฟทำไมต้องต้านด้วย ไม่ยอม เดี๋ยวตัวก็ไม่ทัน ไม่ทันสักอย่าง ไม่ทันสักอย่างไม่ทันสักอย่างไปเลย ไปเลย แย่ว่ะ
やれ。
ถ้ากดแล้วไม่ทันสักอย่างโอ้ยอินเทอร์เน็ต ตาย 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 มาดิครับไม่เคยกลัวน้องๆ ไม่ตาย ไม่ตาย
あらまあ。
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเปลี่ยนท่าไม้ตายชาลอตโซเลย เงียบ เงียบ ไปต่อยมันต่อยมัน ลาเส้นกัน บุ่ม เบา บิกิโต้ก่อนไปเอาบิกิโต้ไปด้วย ลากบิกิโต้ไปด้วยเฮ้ยอย่าดูเฮ้ยอย่าดูดิเฮ้ยอย่าดูดิเฮ้ยห้ามดูดิห้ามดูห้ามดูห้ามดูไม่ให้ดูไม่ดูไม่ดู ทำไรทำไรก่อนไปเอาบิกิโต้ไปด้วย ปาดเมื่อกี้ลืมดูเลือด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำร้ายกันดิเฮ้ยคุณพ่อมึงไง เฮ้ยพ่อไง เฮ้ยลูกทรพี ไม่ นี่ไม่ใช่การฝึก แต่เป็นการทำร้ายจิตใจของคุณพ่อ นั่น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 ไม่หยอดขี้บาสแม่ไม่หยอดขี้บาสหายไปซะ หายไปซะ หายไปซะ หายไปเลยหายไปซะลูกเอ๋ยผู้ชายหายไปซะ อ้าวคีบาสทะลุตัวเดี๋ยวครับโดน หลบหลบหลบ เฮ้ยเฮ้ย
もう勝負はついたはずだ。
แกมันชั่ว เดี๋ยวไปจัดทีมก่อนจัดทีมก่อนจัดทีมก่อน ทีมก่อนจัดทีมก่อนโจ ชาลอตจะไม่เต็มที่หรอก
โอ้ย
มา นี่ฟิวเจอร์เลยโด นี่รอบท้ายแล้วมา ไม่จะโม้ครับ
อ่ะ
โจ ไม่เล่นชาลอตแล้วงอนไม่เล่นชาลอตแล้วงอน ไม่ต้องมาคุยกูเลยงอนแล้วไม่เล่นชาลอตแล้วด้วย ไม่เคยกลัวครับได้หมดเลยพี่ไม่กลัวแพ้หรอก พี่เอาจริงแล้วพี่เอาจริงที่ไหนไอพี่พูดเล่น พี่ไม่อยากรังแกน้องอ่ะพี่ไม่อยากรังแก นี่ โอ้ โดโดโอ้แว่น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  ไม่มีการตัดคลิปใดๆทั้งสิ้นเพราะอะไรรู้ไหมไม่มีแอปตัด ว้าว มาดิมาเลยสู้กันเลยสู้สู้ในจิตใจ เราทำไปเพื่ออะไรวะ
ไม่รู้เลย
ทั้งหมดเราทำไปเพื่ออะไรวะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน เตอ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  ว้าวดีเดิม สวัสดี สวัสดี สวัสดีชาลอตนะ ให้แปลงร่างก่อนเลยดู ให้แปลงร่างเลยดูให้ชาลอตแปลงร่างเลยชาชีรอ มันไม่แปลงหรอก นะทำไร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  หิวเลือด เอาเตะให้เตะให้คุณหลานมึงไงผมไม่หลานนะครับ คุณโกคู พูดอะไรที่สุด เอ้าเรียกโดนมันเรียกมันโดนต่อย ไปเลย ไปเลย เน็ตปิง เน็ตปิงทั้งคู่ เดี๋ยวปิงต้องสู้ ปิงต้องสู้เอ้าหลบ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 เอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเงียบเปลี่ยนตัวเอาสปิน กระเด็น ไม่โดนหรอก เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยเราเพื่อนกันนะ เฮ้ยไหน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  เฮ้ยโหจังวะใจเย็นดิ อ้าวสตันเอาแปลงร่างนั่นจบแล้วไม่ต้องเล่นห่วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ห่า เอาดิเอาดิ ดีดีดีโด เอาดีดีดี เอาดีไหนไหน บินไปเลย ปิ้ง นี่ไปทำอะไรกับเวจิโต้บ้างวะเนี่ย การหมดมือรีการ์ดใหม่ ยิง อ้าวแหลกแหลกแหลก แหลกเฮ้ยเฮ้ย
ตัวแรกเลยมึง
ไอ้กดไม่ทัน ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ นี่ อีกแล้วอีกแล้วเจ้าทำอีกแล้วเจ้าทำข้าอีกแล้ว เจ็บปวดรวดร้าว
ไปเลยตัวแรก ตัวเจ้าปัญหา
โคตรแย่เลย ไหนไหน ทำอะไรไว้ ทำอะไรไอ้ เหี้ยนี่ เจ้าคนชั่ว
อะไร
บอ ชาร์จรออ้าวทะลุทะลุทะลุเอ้ยใจเย็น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 เฮ้ยใจเย็นเออเร่งพลังไปใจเย็น
ฮีโร่เทพดา
เฮ้ย เฮ้ยอย่าทำร้ายเพื่อนอย่า เกินไปเฮ้ยโห ลดเลือดกูอีก มีการ์ดปะ หมดมือแน่มึง ดูการ์ดบนมือให้ดีนะเพื่อน หมดมือแน่ๆเลย การหายไปเพื่อน เอาหมดแต่ขิง นี่แน่เดี๋ยวเอา ตายตายตายเฮ้ยต่อยไม่เข้าเฮ้ยแทงเว้ยไม่สนนี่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  จิ้ม จิ้ม โอ้โห เพิ่มเลือดอีกเฮ้ยหลบได้ ชินี่ ไม่นะคุณครูลาก่อน เนี่ย ไม่
もっと本気でやってほしい。
โคตรแย่เลย แหก แหก เอ็กซ์ซูคาลิบา ปาจบด้วยลายเจนมินิต